อันนี้ อยู่ด้านนอกศาลาวัดถ้ำแคนนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น พระศิวรีเถระเจ้านะครับผม พระศิวรีเถระเจ้า แล้วก็จะเป็น พระกัจจายนะเถระเจ้านะครับผม อันนี้คือด้านหน้า ของวัดถ้ำแคนนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปขาวนะครับผม แล้วเราก็จะ เข้าไป ชมไปดูข้างในนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้จะเขียน ป้าย วัดถ้ำแคนนะครับผม วัดถ้ำแคนก็จะเป็น รูปช้างนะครับผม รูปช้าง นี่ก็จะเป็นนี่คือประตูประตูเข้าไปในวัดถ้ำแคนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปปางลีลานะครับ ก็จะมีรูปนางเจ้าธรณีด้วยนะครับผมนี้ อันนี้คือภายในวัดถ้ำแคนนะครับผม ภายในวัดถ้ำแคน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ตีนภูลังกานะครับ เรายังอยู่กับตีนภูลังกา เราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเจอศาลานะครับ ศาลาที่มี ที่พักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ลงมาฉันน้ำปานะนะครับผม ที่ลงมาฉันน้ำปานะ หรือจะเป็นที่พักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับผม เป็นสถานที่พัก เป็นสถานที่พักกุฏิ กุฏิ เก่าของพระอาจารย์เนยสมจิตโตนะครับ อันนี้ก็จะมี มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพักอาศัยอยู่นะครับ วันนี้วันพระใหญ่ แรมสิบห้าค่ำนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไป ลงอุโบสถสามัคคีหรือไปสวดพระปาติโมกข์นะครับ ทำสังฆกรรมนะครับผม ท่านยังไม่อยู่นะครับ เราก็มาเดิน ชม ดู ในด้านในรอบๆด้านในของวัดถ้ำแคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ ไปนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป ที่ไหนไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยเข้ามาแต่ว่า ผมเคยสัญจรธุดงค์ผ่านมาทางนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็นป่าไม้นะครับผมโอ้เป็นกุฏินะครับ เป็นกุฏิพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่มาอาศัยอยู่ บักพักบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม อ๋ออันนี้ก็จะเป็นศาลาครับศาลาพระพุทธรูปนะครับผม ศาลาพระพุทธรูปนะครับผม ไปที่ไหนมาที่ไหนนะครับถ้าเห็นพระพุทธรูป ที่อยู่ในภูเขา เหล่ากาณสถานที่แห่งใดนะครับ เทวบุตรเทวดา มเหสักหลักเมือง อินพรหมยมยักษ์นะครับ นาคครุฑ มนุษย์คนธรรพ์ทั้งหลายนะครับที่ย้ายยังอยู่คู่ป่าไม้ไผ่พนอมนะครับ ท่านเหล่านั้นนะครับก็จะลงมากราบสักการะบูชา พระพุทธรูปในณสถานที่นั้นๆนะครับผม อันนี้คือศาลาที่มีพระพุทธรูปและเราเดินเข้ามานะครับเราก็เจอพระพุทธรูปนะครับ เจอพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ กับ ปางถวายพรนะโอ้จะมีพระพุทธรูป สีหไสยาสน์ด้วยนะครับผม พระพุทธรูป นอนนะครับหรือพระพุทธรูปสีหไสยาสน์นอนนะครับ และก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นสีขาว นี่ครับผม นี่คือ คือพุทธรูป อาจจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสร้างไว้นะครับ เผื่อเป็นที่กราบสักการะ ของมนุษย์ เทวบุตรเทวดานะครับ ที่อยู่ในภูเขาเหล่ากานี้นะครับผม เราก็ได้มากราบสักการะบูชานะครับผม พระพุทธรูป พระพุทธรูปที่อยู่ในป่าเขานะครับ เราก็มากราบ สักการะบูชานะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสะระดิสัทธาเดวมนุสสานังบุตโธภะคะวาติ กายเยนะวาจานะวาเจจัสสวาบุตเทกุพมังปะกตังมยายังบุตโธปฏิกันนันตุอาชยันตังตรันตรีสังวริตุงวาบุตเทสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันดิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนัญญิโกปัญจตังเวทิตโบวิญญูหิ ติกายเยนะวาจานะวาเจจัสสวาธัมเมกุภมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิกันนันตุอาจยันตังตรันตเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะดิดังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทังคิเนยโยอัญชรีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสันติ กายเยนะวาจานะวาเจจัสสวาสังเกกุภมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิกันนันตุอาชยันตังตรันตเรสังวริตุงวาสังเค เราก็ กราบสักการะบูชา รูปเหมือนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็ขอฝาก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ